โอเค วันนี้เรามีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ Max Single นะครับคำว่า single S I N G L E อ่าที่แปลว่าโสดนะครับ ก็คือ single นะครับ อันนี้อ่านอกเรื่องนะครับ ยังไม่ได้ตอบคำถามของเขานะครับ แต่ว่าอยากสอนนะครับคำว่า single นะครับ I'm not single uh, Dan, are you single?
No,
Oh, okay.
I'm not.
Well, anyway, single is single and นักร้องนะครับก็คือ
<laughs>
singer singer หรือ singer.
Um, I think in English, if, if it's British English, we wouldn't pronounce the R so much. So we'd say singer,
Singer โอเค
singer. Hmm.
อ่ะยังไงก็ Max Single เขาถามนะครับว่าอดัมครับอ่าผมอยากรู้ว่าคำว่า I C E อ่านว่า ice นะครับ แล้วคำว่า O F F I C E นะครับ อ่านว่า off ice หรือเปล่าครับ แล้วคำว่า J U I C E อ่านว่า Juice หรือเปล่าครับฮะ
Hmm.
ฮะ
I think maybe not. No, I think you might be getting <laughs> confused there.
No, why not? อะไรนะ
Oh, well, it's true, but I can see why he would be confused. But normally, I C E is ice.
Yeah, usually ครับปกติแล้วนะครับ I C E ก็อ่านว่า ice แต่ถ้าเป็นคำว่าสำนักงานนะครับ office นั่นเองครับ ก็จะอ่านว่า office office โอเค หรือถ้าบอกว่าฉันเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ I'm an office worker ครับ หรือฉันจะไปออฟฟิศ I'm gonna go to the office office แล้วคำว่าจุยนะฮะจุยฮะน้ำส้มนะฮะสมมุตินะครับน้ำส้มนะครับน้ำส้วมอ๋อไม่ใช่น้ำส้วมนะครับ น้ำส้มนะครับ orange juice. Would you like some orange juice?
I would love some orange juice.
Juice, there you go.
Juice.
จุยฮะไม่ได้จุยฮะแล้วก็ไม่ได้จูไอซ์นะฮะอ่าอันนี้
ไม่ใช่จุยจุย
juice นะฮะไม่มีอุ้ยนะฮะเป็น juice นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น I C E ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ice นะฮะเช่นอ่าสมมุติเราสั่งเครื่องดื่มนะครับ เราจะถามว่าเอาน้ำแข็งด้วยไหม จะพูดยังไงครับแดนฮะ
Yeah, would you like ice in your drink?
Would you like ice in your drink? อย่างนี้นะครับ หรือบางที ice ก็จะเติม D นะครับ ให้มันเป็นอ่าคำว่าเครื่องดื่มเย็นนะครับ เช่นอ่า Would you like iced or hot coffee? Iced ก็จะเป็น I C E D แต่ว่า D ตรงนี้นะครับ อ่านเป็น T iced. Would you like iced or hot coffee? ปกติแล้วนะครับ แดนชอบกิน iced หรือว่า hot coffee?
I always like hot. Even in Thailand, I like hot coffee.
Hot โอเคกาแฟร้อนนั่นเองครับเอากาแฟร้อนหรือว่าเย็นนะครับ
กาแฟร้อน
เย็นก็คือ iced coffee หรืออาถ้าเป็นอ่าชาเย็นก็คือ Iced
Iced tea. Iced tea.
Iced tea iced tea นะครับอ่าหรือสมมุตินะครับเป็นคำว่าอ่าข้าวนะครับ ข้าว อ่านว่า
Rice.
อ๋อนึกว่า light ไม่ใช่เหรอ light
ไม่ใช่ไรครับ
อ่าไฟ light do you want some ไฟ light
มันไม่ไม่มาจากลิ้น มันมาจากนิ้มปาก Rice.
อ๋อ โอ้ rice rice ก็คือข้าวนะครับ
Rice ประมาณนั้น
แล้วถ้าเป็น
Thank you.
D I C E dice แปลว่าลูกเต๋านะครับ แล้วถ้าถ้าบอกว่า I'm gonna throw the dice ก็คือจะโยนลูกเต๋านะครับ แต่ว่าใช้ในเชิงสำนวนว่าอ่าจะทำอะไรเสี่ยงเสี่ยงๆไปนะครับ ก็คือไม่แน่นอนนะครับว่ามันจะดีไม่ดีนะครับ แล้วถ้าเราบอกว่า โอ้โห ผู้ชายคนนั้นนะฮะใจดีมากๆนะครับ จะพูดยังไงครับ
He's very nice.
Oh, very nice.
He's very nice.
He's a nice guy. He's a nice fellow.
Or we could do a British English. He's a nice chap.
Oh, a chap อ่าผู้ชายนะครับ
He's a nice chap.
พ่อหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ก็ chap S อ๋อไม่ใช่ S H นะ C H A P chap
อันนี้ค่อนข้างไฮโซนะ Chap.
อ่าฮะ
It's quite it's quite ไฮโซ
a chap.
yeah.
Okay, so use it if you want to be uh, high class or classy. Oh yeah, มีระดับหน่อยครับ
Yeah.
ก็ he's a nice chap ก็ N I C E nice ตามสูตรนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่จริงเสมอไปอย่างที่เราเห็นกับ office แล้วก็ juice นะครับ หรือถ้าจะถามว่าอ่าราคาทองคำในในปัจจุบันอ่าเท่าไหร่นะครับ จะถามยังไงครับ เป็นภาษาอังกฤษ
Uh, I'd say, what's the price of gold lately?
Oh, what's the price of gold lately? Gold, G O L D, gold อันนี้โกนนะฮะ
<laughs> Go on.
โกนฮะโกนฮะฮะ
<laughs>
gold มี L มี D gold gold โอเค แล้วก็ price ก็ P R I C E price นะฮะ หรือเอาอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คืออ่าสมมุตินะครับ How many times have you been to Iceland นะฮะ
How many times have I been to Iceland?
โอเค สมมุตินะครับ เคยไปสองครั้งนะ
Oh, okay.
โอเค
I have been to Iceland twice.
Twice
Twice.
T W I C E twice นะฮะ นี่เมื่อกี้อารัมสังเกตนะครับว่าแดนไม่ได้พูดว่า Iceland นะครับ แต่พูดว่า Iceland นะครับ ซึ่งมันก็จริงสำหรับหลายประเทศนะครับยกเว้น
อือฮึ
Thailand นะฮะ Thailand ก็
ใช่ไทยแลนด์เป็นข้อยกเว้นตลอด
ใช่ครับ Thailand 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 อย่างเงี้ย Thailand only นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสมมุตินะครับ Scotland นะครับ Ireland นะครับ Iceland นะครับ ก็เป็น Ireland Iceland Scotland แล้วก็ประเทศอังกฤษคือ
<laughs> England
ไม่ใช่ England เหรอ
ไม่ใช่ England นะครับ
อ๋อ
England
England โอเค
England
Switzerland ล่ะ
Switzerland
อ๋อ Switzerland
Switzerland
แล้วถ้าเป็นเกาะล่ะ
Island
Island โอเคแล้วทำไม
Island
S หายไปครับ
ไม่รู้เหมือนกันหายไปที่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> Where did you go S Where did you go S
แต่ว่าแน่นอน Island Island
Why Why ก็ออกเสียงว่า Ice เออไม่ใช่ อันนั้นคือประเทศ Iceland นะ Iceland แล้วก็ Island ก็คือเกาะนะครับอ่าฮะสรุปแล้วนะครับ ถ้า I C E ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะออกเสียงว่า ice นะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นบ้างนะครับ Expenses. I have so many expenses in my life อย่างนี้ก็ได้นะครับ
อ่า
ก็คือมีค่าใช้จ่ายเยอะมากในชีวิตของฉันนะฮะ
ค่ะ
หรือจะเรียกว่า
อืม
bills. I have so many bills to pay ต้องจ่ายบิลบิลก็คือ
จ่ายบิล
อ่าไม่จ่ายบิล ไม่ใช่ บิลก็คือ bill bill ก็คือค่าใช้จ่ายหรือว่าบิลที่เขาส่งมาทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามันจะเป็นสมมุติเราบอกว่า I haven't paid my electricity bill yet ก็คือยังไม่ได้จ่ายค่าไฟนะครับ electricity.